สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ขายรถมือสองค่ะ วันนี้พาพี่ๆนะคะมาอัปเดตสต็อกนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะมีทั้ง หนึ่งจุดหก จี นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ นะหรือ หนึ่งจุดแปด Sport หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะมีทุกรุ่นมากมายเลยพี่ๆขาเนี่ยนำมาให้รับชมกันนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้แอนด้วยเนี่ยจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่เนี่ยสเปคสวยๆและสำหรับใครที่หารถนะคะต่อยอดธุรกิจต่างๆนะคะพี่ๆขาบอกเลยนะคะ Toyota Corolla Altis เนี่ยที่เรานะคะมีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้พี่ๆเลือกนะคะอย่างมากมายก่ายกองเลยเนี่ยอย่างคันแรกเลยพี่ๆขาเนี่ยคันสีขาวนะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปดนะคะเป็นตัวไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะ สภาพสวยเลยค่ะแรกเข้า สีขาวมุกนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยไฟตัดหมอกมีมาให้ มาพร้อมโลโก้ไฮบริดพรีเมียมหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะมาพร้อมด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมสวยครบรอบคันเนี่ยไม่ได้มีแค่แถวเดียวนะพี่พี่ขาบอกเลยนะ ไม่ได้มีแค่แถวเดียวนะ นี่ด้านหลัง เนี่ยมีอีกหนึ่งแถวนะคะเรียงยาวแบบนี้เลยนะพี่ๆเลือกชมนะคะรถเยอะจริงๆค่ะนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราพามาชมที่แถวนี้ก่อน คันนี้เป็นตัวไฮบริดด้านท้ายนะคะ ได้เซ็นเซอร์มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยด้วยกัน สอง จุดมาพร้อมโลโก้ไฮบริดโคมไฟเนี่ยนะคะได้เป็นดีไซน์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้สวยรอบคันเลยค่ะ ราคาดีงามมากแน่นอนเนี่ยสำหรับคันนี้เป็น ตัวขออนุญาต เนี่ยเป็นไฮบริดสมาร์ทราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานเลยค่ะ สวยรอบด้าน อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียด detail เยอะนะคะทุกคันนะคะพี่ๆค่ะ แต่ถ้าชอบคันไหนก็สามารถ แคปหน้าจอเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า คันที่สองคันนี้เป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะคะ เป็นตัวไฮบริดเหมือนกันพี่ๆจ๋านะคะ สีดำคันนี้สวยเหมือนกัน รถเพิ่งเข้านะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ เอามาให้พี่ๆดูกันแบบเรียวๆก่อนเลยเนี่ยสำหรับคันสีดำนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเนี่ยเป็นตัว smart เหมือนกัน เนี่ยไฟ แอล อี ดี มีมาให้มาพร้อมโลโก้ไฮบริดด้านหน้าสีฟ้าสวยๆเลยค่ะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้มีมาให้แล้วนะสำหรับคันสีดำนี้อยากได้ข้อมูลรายละเอียดราคาเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคันที่สามนี้เนี่ยคันนี้ก็เป็นตัว smart เช่นกัน นะไฮบริดเหมือนกันพี่ๆขาสีบรอนซ์เงิน นะมีให้เลือกชมหลายสีหลายคันหลายรุ่นเลย ด้านในได้เป็นสีดำล้วนนะพี่ๆชอบสีไหนจัดสีนั้นไปได้เลยนะคะ มาให้พี่ๆดูใกล้ๆหน่อย นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันค่ะไฮบริดสมาร์ทราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามคันนี้เป็นไฮบริดหมดเลยนะนี่ แรนให้ดูเลยค่ะ สวยทุกคันเลยนะ ใครชอบคันไหนสนใจคันไหนสอบถามได้ นะส่วนคันที่สี่นะคะ คันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change เนี่ยโฉม Minor Change ปีประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ใครหาออปชั่นโฉมนี้อยู่ตอนนี้หายากมาก นะสอบถามกับจัดซื้อแล้วเรียบร้อยค่อนข้างหายากเลย เนี่ยคันนี้ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว V นะคะ สวยงามเช่นกัน ใครหารถผ่อนสบายๆ จัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ ไปคันที่ห้ากันต่อ สำหรับคันที่ห้านะคะ เป็น หนึ่งจุดหก จี นะเป็นตัวน้ำมันล้วนเนี่ย หนึ่งจุดหก จี นะสำหรับคันนี้ได้โฉมปี สองพันยี่สิบ เบาะด้านในสีดำแล้วเรียบร้อย หน้าโฉมนิวนะสติกเกอร์สีเหลืองด้านบนบ่งบอกถึงคันนี้มีการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อย นะคะสวยรอบคันเลย ภายในได้เป็นเบาะดำแล้วนะ นะปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มา ดูเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะสวยมาก พี่ๆดูล้อ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ได้มาครบเลย นะคะออปชั่นเบาะหนังสีดำจอกลาง ทัชสกรีน เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลย แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังตึงเปี้ยจอกลางมีมาให้ ล้อแม็กแต่งหล่อๆเลยค่ะ นะสเปคเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะ เนี่ยไปต่อคันที่เจ็ด อ่ะเนี่ยสำหรับคันที่เจ็ดนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันค่ะนะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน นะคะบอกเลยคันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหลุดจองดิฉันมานั่นเองสำหรับคันนี้ผ่านการตรวจเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการแล้วเช่นกันนะคะสวยงามทุกคันเลยมาถึงคันสุดท้าย คันนี้สวยมากสีน้ำตาล หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียม สวยมากๆเลยพี่ๆขาออปชันเนี่ยจัดมาให้ล้นเลยเนี่ยคันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปด้วยค่ะ ผ่านการตรวจโครงสร้างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แล้วเรียบร้อย รับประกันนะคะโครงสร้างให้เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้เนี่ยค่ะสำหรับคันนี้นะ ชอบถูกใจคันไหนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะรถมีเยอะแยะมากมายให้พี่ๆเลือกเนี่ยค่ะสามารถแคปจอมาได้เครดิตดีสำหรับรุ่นนี้ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดนะคะชอบถูกใจคันไหนสอบถามเนี่ย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ